ผู้นำของธรรม ใครเป็นผู้นำของธรรม พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ชื่อว่าเป็นผู้นำของธรรมเป็นคนแรก เราลองคิดดู เราลองใช้สติของเราลำลึกถึงเรื่องราวของท่าน ก่อนที่ท่านจะสำเร็จธรรมขึ้นมาเนี่ย ท่านต้องทนความลำบากขนาดไหน ทนหิวทนโหยทนปวดทนเมื่อยขนาดไหน ตั้งแต่ท่านออกจากวังไปอยู่ในป่า มีใครรู้จักท่าน มีใครไปอุ้มชูท่าน ไม่มีทุกคนรู้จักเลย ทุกคนรู้จักแต่เพียงว่าองค์พระสิทธัตถะ หนีไปบรรพชาเท่านั้นเอง ทีนี้การบรรพชาของท่านอยู่ในป่าน่ะ ท่านต้องลำบากขนาดไหน ที่หลับที่นอนที่กินที่อาศัย มีใครอ่ะไปทำไว้ข้างหน้า ต้องกระเสือกกระสนไปด้วยความลำบาก ต้องทนทุกเวทนานานาชนิด ฝนตกฟ้าร้อง นะ ท่านลำบากขนาดไหน หาซุกที่นอนไป ตามโคนต้นไม้ตามหน้าผา เอาใบไม้กวาดใบไม้เข้ามาลองนอน หาไม้เก่าๆมาหนุนนอนเป็นหมอน ใครแล้วเอาเสื่อไปให้ท่าน เอาฟูกเอาเบาะเอาหมอนไปให้ท่าน นี่เราให้ให้เรานึกถึงคำว่าพระพุทธเจ้านะต้องอาศัยความขันติอดทนขนาดไหน เราเป็นลูก หรือได้ชื่อว่าเป็นสาวกผู้กระทำตาม ควรจะรู้จักคำว่า พระคุณของท่านที่มีดีต่อเรา ที่อุตส่าห์แนะนำสั่งสอนเราให้เรารู้จักทำดี ท่านต้องลำบากขนาดไหน เราลำบากแค่นี้ มันหนึ่งในร้อยหนึ่งในหมื่นหนึ่งในพันของท่าน ที่ท่านลำบาก เราลำบากเพียงชั่วโมงสองชั่วโมง สามชั่วโมงเดี๋ยวเราก็กลับไปพักกันแล้ว แต่ท่านต้องลำบากเป็นเดือนเป็นปี อย่างน้อยๆเดินกันทุกกะปะทะเหตุ สร้างสมเหตุผลอยู่ในป่าถึงสี่ปี กว่าจะบรรลุธรรมขึ้น บรรลุธรรมแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนน่ะ จะรู้ว่าท่านน่ะสำเร็จธรรม จนท่านประกาศสัจธรรมขึ้นมาน่ะทุกคนจึงรู้ว่า องค์พระสิทธัตถะน่ะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ก็ด้วยอาศัยการเกื้อกูลของจิตที่มีต่อเรา ถ้าไม่บอกเล่า หรือว่าไม่ชี้แจงไม่แสดง สรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะตกอยู่ในทุกขเวทนา นี่ผลสะท้อนให้เรานึกถึง นึกถึงรูปกระทำนามกระทำของท่าน ที่ท่านปฏิบัติธรรม เราจะได้ไม่เกิดเป็นการท้อแท้ หรือเบื่อหน่ายในการประพฤติธรรม ปวดเมื่อย หิวกระหาย หนาวร้อน ทำยังไง มีทางเดียวที่จะทนอยู่ได้ คือขันติอดทน ทนเท่านั้น ไม่รู้จะอะไรมาประทังนอกจากทน หิวขึ้นมา มีใครล่ะ ไปปวารณา ไปบรรเทาทุกข์ความหิว ต้องดิ้นรน แสวงหาดับทุกขเวทนา อยู่ในดงในป่าองค์เดียว แต่อาศัยที่เรียกว่า ท่านมีเพื่อนจิต ถ้าไม่มีเพื่อนจิต ท่านคงไม่ไปได้ เพื่อนจิตของท่านนั้นก็คือใคร คือองค์ธรรม องค์ธรรมผู้ให้เหตุผลต่อท่านเป็นเพื่อนจิต เหมือนอย่างกับหลวงพ่อกำลังจะสอนให้ทุกคนรู้จักอาจารย์ใจ ให้ทุกคนมีธรรมอยู่ในใจ มีอาจารย์ใจควบคุม แล้วเราจะรู้จักเหตุผล แต่ว่าก่อนที่เราจะรู้จักอาจารย์ใจ รู้จักเหตุผล เราต้องตั้งสติ ตั้งความขันติให้ดีๆ แล้วเราจะได้รับเหตุผล จากลักษณะการหยิบยื่น ของนิสัยโลกนิสัยธรรม ทำไปเรื่อยๆ ตั้งสติดีๆ อยู่กับการพิจารณา อยู่กับองค์ภาวนา นี่แหละเขาเรียกว่า ทำเพื่อให้เกิดเป็นบุญกุศลและบารมี เอาสังขารของคุณพ่อคุณแม่ ที่เรียกว่านะโม นะแปลว่าพ่อ โมแปลว่าแม่ ธาตุพ่อธาตุแม่ผสมมา ให้เรามีอาการสามสิบสอง คือกายของเรา จิตของเราก็ปฏิสนธิขึ้นในกายของคุณบิดามารดา เรียกว่ากรรมดีกรรมชั่ว เมื่อเรารู้จักคุณบิดามารดาคือสังขารก็พยายาม เอาสังขารที่คุณบิดามารดาให้มาเนี่ยทำความดี เพื่อจะเป็นการตอบสนองต่อคุณพ่อคุณแม่ เหมือนกับว่าบุตรคนนั้นรู้จักกตัญญูกตเวที สร้างความดีสนองคุณท่าน ในค่าน้ำนมทั้งหลาย ที่ท่านได้เลี้ยงดูเราจนเจริญเติบโต ผลพลอยได้ ของคุณบิดามารดาที่เรารู้จัก ผลพลอยได้โลภโกรธหลง ที่เรามีอยู่ ก็จะทำให้เรามีสติมีปัญญาขึ้น มีสติมีปัญญานี่แหละเขาเรียกว่าบารมีของเรา หลวงพ่อก็ยังเตือนอยู่เสมอ เราไม่ทำใครจะทำให้เรา อันนี้แหละสำคัญที่สุด เรานะเห็นผู้อื่นเป็นที่พึ่ง เห็นผู้อื่นนะก็ทำให้เราได้ อย่างเช่นเราไปทำบุญทำทานอย่างเงี้ย เราคิดว่าคนนั้นเป็นบุญ เป็นคนดีพอที่เราจะเป็นบุญแก่เรา ถ้าเกิดคนนั้นทำไม่ดีขึ้นมาล่ะ แล้วเราจะได้บุญจากใคร บุญนะเขาแปลว่าสุขใจ อย่างเราเข้าไปหาสมณะเนี่ย สมณะผู้ทรงธรรม ได้ไปทำบุญกับท่านเช่นถวายปัจจัยสี่ พระท่านมีจิตเกื้อกูล ท่านก็จะแสดงหรือชี้แจงให้เราฟัง เรื่องของความเป็นไปทั้งหลายในกายวาจาใจ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีสติดีขึ้น ไม่เป็นคนที่เรียกว่าหลง หรือไม่เข้าใจในกลไกทั้งหลาย ที่เป็นส่วนประกอบ นั่นเขาเรียกว่าทำบุญแล้วก็ได้บารมี เกิดบุญก็ไม่ได้บารมีก็ไม่ได้จะทำยังไง และยิ่งนักบวชสมัยนี้ด้วยนะ เป็นนักบวชฉวยโอกาส หาลาภหายศ หาความร่ำรวยจากคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะได้เรื่องราวอะไรจากท่าน ถวายเงินมากๆนะดี ทำกับข้าวดีๆไปให้ฉันท่านก็บอกว่าดี เราได้แค่นี้เอง อุตส่าห์ปรนนิบัติไปทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ท่านแก้ไขชีวิตท่านไม่เคยแก้ไขเลย เพราะชีวิตของท่านท่านยังไม่แก้ไข แล้วท่านจะมาแก้ไขชีวิตเราได้ยังไง นั่นเขาเรียกว่าภิกษุ ถ้าไปเจอภิกษุ เจอนักบวชประเภทที่เรียกว่า ประเพณีเข้า เราจะไม่รู้เรื่องราวอะไรจากภิกษุเหล่านั้น หรือนักบวชประเพณีเหล่านั้นเลย เราก็เลยกลายเป็นคนเรียกว่า คนถือศาสนามือเปล่า เรียกว่าไม่ได้เรื่องราวอะไรจากพุทธ เราจึงต้องมาทำกันเอง โดยอาศัย ผู้ที่ปฏิบัติธรรมร่วม เช่นภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา เป็นหมู่เป็นคณะขึ้น อาศัยชวนกัน ทำตามกันไป แนะนำกันไป นี่แหละเขาเรียกว่า ทำหมู่ให้เป็นสงฆ์ รวมหมู่ให้เป็นสงฆ์ รวมองค์ให้เป็นสัจจะ รวมเนกขัมมะให้เป็นปัญญา รวมศาสนาให้เป็นอันเดียวกัน หมู่นี่หมายความว่าอะไร หมายถึงลักษณะสติ กายวาจาใจ หมายถึงลักษณะตาหูจมูกลิ้นกายใจ หมายถึงอารมณ์ดีอารมณ์ชั่วหรือว่ากรรมดีกรรมชั่ว ที่เรียกว่าหมู่ ให้มาเป็นสงฆ์ คือหมายความว่าเรียกเอาหูเอาตาเอาจมูกเอาลิ้นเอากายเอาใจเนี่ย ให้มาอยู่ช่องทางของการประพฤติปฏิบัติคือทำดี ให้ตาดีให้หูดีจมูกดีลิ้นดีกายดีใจดี นั่นเขาเรียกว่าอยู่ในแนวทางของสงฆ์ แล้วเราก็รวมสงฆ์เหล่านี้ให้เป็นองค์สัจจะ คือให้เห็นความจริงของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากกายวาจาใจ อย่าให้สิ่งต่างที่อยู่ในกายวาจาใจของเราเนี่ยเป็นผู้หลอกลวงเรา ถ้าเราปล่อยปละละเลยไอ้พวกนี้หลอกลวงเราทำให้เราหลง รวมเนกขัมมะ คือรวมสติของเราเนี่ย ให้รู้จักลักษณะโทษ ของอารมณ์กรรมหรือตัวกระทำทั้งหลาย แล้วเราก็จะไปรวมกันถึงข้อสุดท้ายคือทุกคนรู้จักกรรม รู้จักอารมณ์และตัวกระทำทั้งหลาย แล้วทุกคนก็จะแหวกว่ายกันไป ด้วยความสามารถของตนด้วยสติของตน เขาเรียกว่ายกตนให้พ้นทุกข์ ทุกคนก็เกิดมาด้วยกรรม กรรมเนี่ยเขาส่งเรามาเกิด ถ้าไม่มีกรรมเราคงไม่ต้องเกิดอ่ะ คือคนไม่มีอารมณ์อ่ะ ไม่เกิดอ่ะ แต่คนที่ยังมีอารมณ์ ยังต้องเกิด เหมือนกับคนอยากได้กับคนไม่อยากได้ คนไม่อยากได้จะมีอะไร และคนอยากได้มีอะไร นี่ให้เรามีสติพิจารณา สถานที่นี้นะสอนธรรม ที่ให้ทำเนี่ย ไม่เหมือนกับสถานที่ทั้งหลาย ที่อื่นนะเขาให้ทำอย่างสบายเพราะเขาเอาใจเรา นั่งสบาย ฟังสบาย แล้วเราได้อะไรขึ้นมา ไม่รู้จักความขันติอดทนเลย ไม่ได้เหตุได้ผลอะไรเลยไปนั่งฟังเขาให้ได้ดี อย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยไม่ใช่พูดให้เราได้ดีแล้ว แต่พูดให้เรารู้จักทาง เมื่อเรารู้จักทางแล้วเราจะได้ทำดีกันขึ้น เขาเรียกว่าดีใครดีมัน เราโมไปเห็นดีของคนอื่นน่ะแต่ตัวเราไม่ดีอ่ะ ก็เพราะเราไม่ทำดี เราก็เลยต้องไปกราบคนดีอยู่อย่างนั้น กราบก็จนหัวหลุดไปไม่รู้เท่าไหร่ จนสังขารเนี่ยเป็นขี้เถ้าไม่รู้เท่าไหร่ ไม่พบคนดีสักที เพราะว่าคนดีเนี่ยเขาอยู่ที่ใจนะ ใจต้องทำดีแล้วกายก็จะดีตามใจ แต่นี้กายทำดีแต่ใจไม่ทำดีแล้ว มันก็ไปไม่ได้ ถึงเขาเรียกว่าอามิส อามิสบูชาบูชาแต่กายแต่ใจไม่บูชา มันก็เลยไม่ดีขึ้น ตอนนี้เรามีทั้งดีกายดีใจ กายก็ทำดีใจก็ทำดี เดี๋ยวก็จะมีราศีขึ้น จะเอาอะไรขึ้นมาล่ะ จะเอาศีลก็ได้ จะเอาสมาธิก็ได้เอาปัญญาก็ได้ เพราะคำว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันเป็นปรมัตถ์ อยู่ที่จิตของคน ศีลจะดีก็อยู่ที่ใจ สมาธิจะดีก็อยู่ที่ใจ ปัญญาจะดีมันก็อยู่ที่ใจ แต่นี้กายนี่เป็นลักษณะผู้รับใช้ แล้วแต่ว่าใจจะสั่ง ให้เราฉลาดสักนิดหนึ่งว่าเรามามีสติธรรม เพื่อจะให้กายเนี่ยรู้จักธรรม ไม่ต้องให้อารมณ์นะมันใช้ ให้มันใช้เหมือนกันนะอารมณ์เนี่ยแต่ใช้ในสิ่งที่คู่ควร เช่นมันใช้ให้เราโกรธเขาเนี่ยโกรธทำไม ถามดูที่ โกรธแล้วมันได้อะไรขึ้นมา โกรธแล้วมีแต่สร้างกรรมมีแต่คล้องกรรม จะไปโกรธเขาทำไม จะไปติเตียนเขาทำไมไปอิจฉาเขาทำไม ไปทำร้ายเขาทำไม นี่ให้ใจเนี่ยสอบสวนอารมณ์ดู ตอนนี้เมื่อเรารู้จักสอบสวนอารมณ์นะอารมณ์มันไม่กำเริบแล้ว เขาเรียกว่ารู้จักเท่าทันอารมณ์ อย่างที่เราจะหลงอะไรขึ้นมาเนี่ย อารมณ์มันจะพาให้เราหลง เราก็ต้องสอบสวนในตัวหลงดูเราจะหลงไปทำไม เช่นสมมติว่าหลงกายอย่างเงี้ยจะหลงไปทำไมกาย เพราะวันหนึ่งเนี่ยกายจะต้องเป็นขี้เถ้าแล้ว หลงไปทำไม ถึงหลงไปมันก็เป็นขี้เถ้า นี่ให้สอบสวนกาย สอบสวนวาจาสอบสวนอารมณ์ ไม่ช้าไม่นานเราก็เจอคนดี เราก็จะได้ดีละ เพราะดีก็เกิดขึ้นจากการสอบสวนพิจารณาตัวเอง นี่เนี่ยเขาเรียกว่ามาศึกษาทำความเข้าใจ กับแนวทางหรือว่าธรรมะที่เราเคารพบูชากัน เคารพธรรมบูชาธรรมแต่ไม่ปฏิบัติธรรม ไม่พิจารณาธรรม แล้วเราจะได้ดี ให้ให้ซื้อคัมภีร์พระไตรปิฎกไปไว้ ที่วัดที่บ้านสักพันเล่มหมื่นเล่ม แต่ถ้าเราไม่เคยทำดีนะพระไตรปิฎกก็ช่วยไม่ได้ ถ้าอยากจะดูพระไตรปิฎกกันจริงๆมาดูที่ใจเรา พระไตรปิฎกก็ มาจากคำว่ากายวาจาใจของคน จะมีเรื่องอะไรในพระไตรปิฎก ก็